คงอยู่ที่จังหวัดยะลานะครับจับได้แล้วคนร้ายวิ่งราวสร้อยทอทองคำหนัก1 บาท 1 เส้นจากร้านทองที่จังหวัดยะลาครับโดยจากเหตุมีคนร้ายวิ่งราวทรัพย์สร้อยคอทองคำหนัก1 บาท 1 เส้นนะครับ30,000 กว่าบาทแล้วเดี๋ยวนี้ที่บริเวณร้านทองเอกชัยถนนสิโรรสฝั่งหน้าตลาดสดพิมลชัยเขตเทศบาลนครยะลาเมื่อ 11 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยพฤติกรรมคนร้ายทำทีเป็นลูกค้าขอดูสร้อยคอและสวมใส่คอจากนั้นวิ่งหนีไปดื้อๆเลยนะครับทะลุด้านหลังตลาดสดพิมลชัยและคาดว่าจะแอบอยู่บริเวณเส้นทางเลียบแม่น้ำบริเวณฝั่งร้านหาดใหญ่ซาซิมิโดยทิ้งรถจักรยานยนต์ที่นำมาใช้ก่อเหตุ1คันนี่ครับจากภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้โดยรถนั้นไปจอดอยู่บริเวณหน้าร้านไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซ่อนเอาไว้ใต้เบาะทะเบียน2กไก่คระฆังสงขลา Honda Wave นะครับ4888 เวฟ125 สีน้ำเงินดำล่าสุดพันตำรวจเอกปิยพัฒน์ทองพันเลิศกุลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรยะลาได้แจ้งว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสอบสวนสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำใหม่ได้เข้าจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ที่ถูกออกหมายจับได้ที่ร้านสะดวกซื้อบนเส้นทางยะลายะหาหลังการติดตามจับกุมตัวได้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาได้สั่งการให้นำตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปครับ